ทำไมวันนี้เงียบจัง คุณ วันนี้มีงานลอยกระทงมา วันนี้ผมได้เห็นโพสต์เขามาว่าวันนี้มีงานลอยกระทงที่ ใกล้ๆบ้านละที่สวนสาธารณะ อยู่ใกล้ๆโรงเรียนลูกอะที่โรงเรียนลูกอะ ฮะผมมีงานลอยกระทงอยู่ใกล้ๆโรงเรียนลูก คุณจะไปไหม ไป ไปไป ต้นข้าว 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 เออ อะไรคะพ่อ วันนี้เดี๋ยวมีงานลอยกระทงใกล้ที่โรงเรียนหนูไง จะไปไหมล่ะ ไป ไปไปไป ไปก็ อยู่ก็ไปเราไปตอนกลางคืน โอเคไหม โอเค โอ้โห วันนี้ทำไมมีคอนเสิร์ตด้วยอ่ะ คอนเสิร์ตนี่ไง โอ้โห เต้นกันอย่างมันสนุกสนานเราไปดูกันไหม ไปดิ ไปดิ โอ้โห เต้นกันเยอะมาก โอ้โห เต้นทำท่าอะไรก็ไม่รู้ ใช่ ใช่ใช่ใช่งานคอนเสิร์ตอะไรไม่รู้น่ะ ที่พาหนูมาเต้นที่นี่น่ะ เราดูก่อนนะว่ามาเต้นที่นี่ได้ไหม แล้ววันนี้เป็นวันลอยกระทงอ่ะ พาหนูมาลอยกระทงที่นี่ได้ไหม หรือว่าหนูจะพามาลอยกระทงกันที่นี่ โอ้ เต้นเต้นก็อย่างสนุกสนานจริงๆดูดิ เต้นก็อย่างสนุกสนาน ใช่ใช่ใช่เต้นก็อย่างสนุกสนานด้วย โอ้ย ทำแบบนี้ด้วย วันนี้เป็นวันที่5วันนี้เป็นวันที่8เดี๋ยวพ่อพามาลอยกระทงกันที่นี่นะ ไปลอยกระทงกันลูกไป ไปลอยกระทงกัน เดี๋ยวก่อนนะ วันนี้วันลอยกระทงใช่ไหม ไปดูกระทงกัน เขาลอยกันแล้วน่ะ เขาลอยกันยัง ไปดู ไป ไป โอ้โห กระทงเยอะจริงๆด้วย โอ้โห วันนี้วันลอยกระทง แต่เรามาซื้อกระทงได้ คุณ อย่าไปเชื่อกับเด็กก็ อย่าไปพูดกับผม พวกคุณผมไม่ชอบผมน่ะ ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวผมดูกระทงก่อน เดี๋ยวผมจะซื้อให้คุณ แล้วคุณทำไมไม่ซื้อร้านนู้น ไปซื้อมาเร็วๆ ผมจะลอยกระทงกันแล้วเนี่ย ไปซื้อแล้วเรามาลอยกระทงกัน พี่คะมีกระทงอันเล็กไหมคะ มีครับ แต่ เอาอันเล็กอันหนึ่งค่ะ ได้ครับ ขอให้ไปลอยกระทงไปพระแม่องคานะจ๊ะ ขอให้พระแม่องคาไปสู่จ้ะ สาธุ ปะพวกเราเราลอยกระทงเสร็จแล้วเรากลับบ้านกันเถอะปะ ไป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  มีทางออกด้วย เรามีทางออก เรามีทางเข้า ไป ไปลอยกระทงกลับบ้านไปดูอนุนัทไปกลับบ้าน